เอ้ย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 โอ้โอ้โอ้ย แข็ง
มันสิส่วนด่าข่อย
มันซัดเท่าเหรอเฮ้ยวันนั้น
อ๋อเอาไปไม่ผุดปล่อยสิปล่อยแก่ง่วง
เอาเอาเอาไปผุนไปคุยแล้วล่ะ เอาไปมัดผุนไป แกงไปผุนแล้ว
ไว้หูไว้ละเอาคนลงก่อน
อ๋อปล่อยสิแก่นี้
เอาไปพูดมันติดตั้ม
ของใครล่ะ
ตัวเดียว
แม่แดงนี่จะบาทไทย
ตัวนี้บ่
แม่แดงนี่จะบาท
หมื่นสี่พันห้า ให้ได้ไหน
เนี่ยโค้งหมื่นสี่พัน
สี่พันห้าอยาก
งัวหลายครับตอนเสาร์เรื่องมันนี้ครับผม ครับ ขอต้อนรับพี่น้องสู่ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อยวันที่ ยี่สิบสาม ครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มื้อว่านงัวเนื้อ อ่ามันสิหลายตอนนี้สิเป็นงัวเลี้ยงงัวงามเด้อพี่น้องครับ ตอนเช้าสิเป็นงัวงามงัวเลี้ยงงัวแม่ลูกลูกแม่ ครับ พี่น้องผู้ใดต้องการ มาได้มาเอางัวตอนงัวไปเลี้ยงกลับมาตอนเช้าเด้ตอนแรกมื้อวานจะมาเด้มีแต่งัวเนื้อครับ ตัวนี้หมื่นสี่พันห้าร้อยแม่โค้ง
แล้วก็พอดีเราก็
ลงไปเลยตายของตัวบ่ ของตัวบ่ของตัวบ่
ใช่
แค่
ครับ
สักบาท
เดี๋ยวสามพันห้า
มันตั้มเฮาบ่หันเฮ้ย
เออมันชน
ระวังเด้อ สามพันห้าเด้อนั่งแม่ตัวนี้
ขายหรอ
บ่ขายงมตายอย่าไปไกลมันเนี่ยมันมันเขามันแหลมๆนะ สามพันห้า โอ้ของงามเว้ย ได้มาได้ตัวนี้เฮ้ย เอาเท่าไหร่ เออ
ตัวนี้เศร้าแปดห้อง
สองหมื่นแปดเด้อ แม่สาวเด้อเนาะ
แม่สาว
อ่าเนื้อหรืออ่าเลี้ยงเฮ้ย
ได้หมดเลยร้อยเลี้ยงก็ได้
ร้อยเลี้ยงก็ได้เด้อสองหมื่นแปด อุ้ยบักใหญ่เลยพี่น้องเมตรสี่สิบได้ปะความสูงมัน
ได้แล้ว เลี้ยงได้เนี่ยได้
สี่สิบห้าได้อยู่ซ้ำเอิกผม สองหมื่นแปดแม่สาวติดโบสหน่อยๆเนาะไปเลี้ยงเนาะ ย่าไปตู้รถไฟพี่น้องสูงต้นต้นโตแข้งขาพับหนาดี
ลาดงามซ้ำ
จะเอาง่วงลงบ่ มามาเพื่อมาใส่ห้าต้นกันลงมาจะลง
แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หกสองศูนย์ครับ
หกสองศูนย์
สี่สองแปดห้า
สี่สองแปดห้าผู้ใดจะอะไรง่วเลี้ยงมาต้นเสาเด้
มาเอารถ
ง่วงงามมาเอาต้นเอ้ยง่วเนื้อมาต้นแรง สองหมื่นแปดอุ้ยเปื่อนขี่เหรอ
ไม่เราเลี้ยง
นี่ แพะของบ่ตายมันสามพันหาเด้อพี่น้อง
ขายมันสามสี่พันขายไป สามสามสี่
เพิ่งงัวงัวเขาลายได้พี่น้องอยู่เด้อ ปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ก็แม่สาวแม่สาวที่เฮ้ยตัวนี้แม่สาวบ่โอ้สาวเม็ดเม็ดสี่สิบผ่านอยู่พี่น้องอ้วนๆเลิกแม่สาวอุ้ยเดี๋ยวมันร้อนแสงแม่สาวกกหางบักใหญ่นี่พี่น้องครับงัวเลี้ยงตัวนี้พี่น้องเม็ดสี่สิบได้อยู่พี่น้องติดบดหน่อยๆขาหน่อยๆเด้อโอ้ยเด้อเด้อเด้อ
เหยียบลูกงัวหน่อยมาตาย
ไล่ไปไหนเฮ้ย
สองหมื่นเจ็ดครับ
เศร้าเจ็ดเด้อสูสีงัวตัวเมื่อกี้นะนี่สูสีสูสีตัวนี้ตัวนี้สองหมื่นแปดตัวนี้สองหมื่นเจ็ดโบดเว้ยติดโบดติดโบดสองหมื่นเจ็ดวุ่นวายขนาดเลยตอนมื้อนี้สองหมื่นเจ็ดเนาะน้องเนาะมันจักปีเลยมันได้
สองปี
สองปีกว่าเบอร์มาใส่เฮาเร็วเบอร์เร็ว
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์
แปดหกสามเก้า
แปดหกสามเก้าสองหมื่นเจ็ดคู่กับสองหมื่นแปดของเมื่อกี้งัวกำลังลงจากรถครับเดี๋ยวให้เขาจัดระเบียบงัวก่อนเด้อใส่มันเตะเมื่อกี้มันเตะยังไงมันเตะยังไงเมื่อกี้มันนั่นน่ะมันเตะบ่
จักแล้ว
ลองลองเบิ่ง <laughs> ป้าตัวนี้งัวงามเด้อตัวนี้งัวงามคู่
ออกได้สิบหมื่นหนึ่ง
สิบมือเพิ่นว่าเนี่ยนี่มันสีเทาไอ้เนาะเทาบดเนาะเทาบดไปไปในคมนี่เอาเท่าใด
สองหมื่น
สองหมื่นเด้องัวกำลังลงมาระวังระวังมันจะแล่นลงมาหูนี่เด้หูนี่แล่นจุนลงมานี่เด้สองหมื่นเพิ่นว่างัวกำลังเข้าพี่น้องสองหมื่นเด้อนั่นกูบอกแล้วเห็นบ่มันสิต่ำเห็นบ่
มีแต่นักมวยเนาะ
แม่ลูกสองหมื่น
ตายแล้ว
ตัวนี้ผมเข้าทั้งหัวสนามเข้าทั้งงัวเลี้ยงให้พี่น้องทั้งบ้านเดี๋ยวเบิ่งสองหมื่นลูกมันเลื่อนกว่าเนาะจังมือ
อืมบ่ทันพอเดือน
สองอาทิตย์
เออสิบมือสิบกว่ามือนี่
สองหมื่นเอาเอาเบอร์มาใส่บ่มีเบอร์
บ่บ่
เอาเอาเข้าไป
เอามันตายพุ่นละ
เอามันตายเด้อใช่แล้วมันอยู่ใส่เดี๋ยวไปถามหมูตายก่อนงัวตายมันหลายอยู่พี่น้องครับ
เอาไปแจ็คก็ได้
เออแก๊กก็ได้
งัวเตรียมมันแล้ว
แก๊กหัวแจ็คเดี๋ยวจะเอาเบอร์ให้ครับตัวนี้ตัวนี้สองหมื่นพ่อเอาเบอร์อยู่พี่น้องเดี๋ยวเด้อให้เขาจัดระเบียบงัวกันงัวกำลังลงจากรถที่นี่มันถ่ายมาตั้งแต่นั่นเอาเต้นย่องย่องเลยคือกบเลยว่าตัวนี้สองหมื่น
จักแล้ว ขายไปขายแล้วหัน ตี
ตัวนี้งามวะ
ตี
ใส่ลูกมันตัวใดหมื่นสองเขาให้เท่าไรแล้วนี่
ไอ้หมื่นสองตัวนี้มัน
เอาคือบ่เอาเหรอโอ้แม่แม่มันสิบ่ออกเนาะ
แม่น
ตกลงเท่าไรละโคมนี่เอาเจ้าเท่าไร
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ดก็ให้หมื่นสองลูกมันบ่ต้องเอาเด้ออู้ยงัวเลี้ยงหลายมื้อนี้ครับสามสิบเจ็ด เอาไทยเงาพี่น้องครับ ขานเป็นหยังวะ เม็ด เม็ดเศร้ากลัว กกหางลูกต้นโตแข้งขาดีพี่น้องครับ ลูกนี่ถึงว่าประมาณสามเดือนเนี่ยบ่ ถึงบ่ได้เนาะ สามเดือนได้อยู่สามสิบเจ็ด ลูกงามพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวเราถ่ายคลิปสั้นก่อน เอา ตัวนี้สามสิบเจ็ดห้องไว้ครับ
เนี่ยนะบอกตาตั้งหางนี่
แม่ลูกลูกแม่เด้อสามสิบเจ็ดงามอยู่ตัวนี้ครับ
นอนอยู่ว่าง
แม่มันนี่ เม็ด สี่สิบปลายเนาะ สูงความสูงเป็น ปะตัวนี้ก็ทาอยู่บ่เฮ้ย เอ้า ลูกงามเลยพี่น้องครับ เอาเอาเอา เอาเบอร์มาใส่เร็ว
มึงแจ็คมึงเบอร์
เบอร์เอาเอาเบอร์ผู้ใด
เบอร์แจ็คก็ได้
แจกเด้อเออทีมงานแจกราศีสไลด์ มันไปใส่วะนี่ตัวเดียวกันนี่สองหมื่นตัวนี้ เบอร์ไม่ได้ใส่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเอาเบอร์ใส่ให้ข้างล่างนะพี่น้องไปเบอร์เอาเด้อข้างล่าง เบอร์ที่อยู่ข้างล่างครับผมที่ใส่ให้ เดี๋ยวมีเบอร์มันอยู่มันอยู่ในเครื่องนี่เขาดิเขาดิใส่ข้างล่างนี่ นี่ มาไปผู้ใหญ่ <laughs> เอาสองตัวนี้สามสิบเจ็ดตัวนี้สองหมื่น งวดตัวนั้นตัวนั้นงามอยู่ของพอ ตัวนี้สามพันหาเด้อแพะแพะตาย
มันสอหาที่แตกยังล่ะ
เสื้อก็ใส่ให้มันดีๆนะเว้ย ตายเบอร์มาใส่มันแล้วตาย มันนี่เร็วมันมีหลายเบอร์ห่อไทยทั้งหมดแล้วเบอร์มาใส่ห้องนี้เร็ว เบอร์เบอร์มา
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
แปดศูนย์หนึ่งหก
แปดศูนย์หนึ่งหกตัวนี้หมื่น
ตัวนี้หมื่นสี่พันห้า
ของพอเท่าไหร่
สองสามหมื่นห้าแม่ลูก
สามสิบห้าแม่ลูกสามสิบห้าเด้อ
ตัวนี้สองหมื่น
ตัวนั้นสองหมื่น
เออ
แม่ลูกตัวนั้นสองหมื่นตัวนี้สามสิบห้าหลายตัวพี่น้องเบิ่งเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แพะสามห้า
แพ้ตัวนี้ได้จ้ะ <laughs> มันตำเฮาเมื่อกี้เฮ้ย
สามพันห้า สามพันห้า
มึงเซ็ตแท้ลงคลิปให้นี่
เออ
สามสิบห้ามันตัวแม่ได้นี่ตัวนี้
แม่
แท้มาอย่างไรเลยเฮ้ย
โอ้ยเขาอัน
ซื้อหัวแถมเขาแถมแพ้ป่ะ
แค่นี่ แปดพันพุ่น
พูดนะ ตัวนี้ โทรมาเบอร์เมื่อกี้ครับเบอร์มันตายกันเลยเด้อทีมงานโทรมาหาเรา สามสิบเจ็ดตัวนี้ บ่ท่านเดี๋ยวไปใส่ไปลองทายทายหัวสนามก่อนช่วงนี้เพราะว่า ผมบ่ทันเข้าท้ายสนามครับ ให้แดดมันออกกว่านี้ก่อน เก้านาทีล่ะ ไปทวนเทปเบิ่งเอาพี่น้องครับว่าพอตายไปเนื้อตัวนั้นมันมันมีหลายหลายราคาอยู่ โทรมาเอาว่ามันหลายนะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวลายก่อนเด้อ อ่าตัวนี้ได้ได้เบอร์ได้ครับโทรเอาเบอร์เมื่อกี้ เอาเงาเสียว มาเบิ่งตัวงามมาเถอะนี่ คันอยากได้งัวเลี้ยงงัวงามก็มาตอนเช้าคันอยากได้งัวเนื้อมาตอนแลงของวันพฤหัส โอ้ อิหยังคือสีดำคือคือลูกสีแดง มันมาจากไหนเนี่ย งัวเลี้ยงอีกแล้วพี่น้องครับเอ้ยแม่เป็นสีบักตาลลูกออกมาแดงจึ้งครึ่งเลยลูกใด
ลูกที่สอง
ลูกตัวนี้ลูกตัวใดไว้
ลูกอันนี้
สมหลอดติ
สมโตลูกสมสมย่าง
ฮะ
สมโต
ห่วย คือได้มางามจัง เอ้า
เจ็ดร้อยแปดร้อย
เออลูกแม่บักสีบักตาลแต่ว่าลูกมันงามพี่น้องตัวนี้ งัวเลี้ยงครับ งามบ่พี่น้องครับผมว่าเด้อ แม่ลูกกันอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อมันมันดูดนมแม่อยู่นั่น เดี๋ยวสิว่าบ่แม่นลูกแม่ลูกกันมันดูดนมแม่อยู่นั่นเท่าใดเอาตัวนี้หมื่นเท่าใด
หมื่นห้าพันห้าห้อง
ว้ายพอเอาไปเลี้ยงอยู่เด้อครับหมื่นห้า หมื่นห้าพันห้าลูกเดือนกว่าๆได้อยู่เนาะได้บ่
เดือนแล้ว
โปรดสังเกตอยู่ลูกมันเด้อครับ หมื่นห้าพันห้าหุ่นแขนนมแม่อยู่ อุ้ยลูกมันงามว่ะเนาะ ลูกมันงามตัวนี้ครับ แม่อยากเป็นงัวจอยหน่อยหนึ่งเถอะเป็นงัวไทยหน่อยเกินเนาะ เบอร์มาใส่แล้วเร็ว เบอร์ใหม่ผมก็เร็ว
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
หกแปดหนึ่งแปด
หกแปดหนึ่งแปดโปรดสังเกตลูกเด้แม่มันก็เป็นสีบักตาลสีบักตาลใหม่เลย หมื่นห้าพันห้า
แล้วลูกก็สองอ่ะ
เฮ้ยมันใจลูกก็เป็นแนวนี้เนาะว่าน่าเชื่อว่ะ อุ้ยพี่น้องแม่ง่วงไปตาลใจลูกง่วงไทยพี่น้องแต่ว่าใจลูกสวยเลยตัวนี้
ลูกแรกกับลูกแม่เจ้าสองกับตัวแม่อีก
โอ้ สุดยอดเลยจีน้องนี่ มือหนาพันหนาพ่อไปเลี้ยงครับ ตอนเช้านี่ ตอนเช้าอยากได้งัวเลี้ยงงัวงามมาตอนตอนเช้าเด้อคัน เฮ้ยเมื่อกี้เห็นงัวอยู่ตัวหนึ่งอยู่นี่เดี๋ยวตัวนี้ก่อน
เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเด้อ นี่ก็แม่ลูก หมู่บ้านทายงัวเหนื่อยจุใจเลยพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้สิเอางัวเลี้ยงให้เบิ่งหลายๆของไผว่าตัวนี้วะ ของไผตัวนี้ของ บ่มี
สามหมื่นสี่ค่ะ
ของยายเนาะ
จ้ะ
สามสิบสี่เมื่อกี้สามสิบเจ็ดสามสิบแปดตัวนี้สามสิบสี่ตั้งของคุณสามสิบเจ็ดสามสิบแปดตัวนี้สามสิบสี่ แม่ลูกลูกแม่ ปาด สุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้เด้อน้ำรางเด้อเม็ดสี่สิบเกือบสี่สิบปลายๆซ้ำข้างผมนะครับ นี่ลูกมันอยู่ที่ โอ้ถือแดงให้แต่งามเนาะ ถือแดงให้แต่งามครับตัวนี้ครับผม ลูกลูกมันจะเดือนล่ะ
แปดเดือนแปดเก้าเดือนนี่ล่ะ
ผมว่าเจ็ดเดือน
เจ็ดกับเจ็ด
เจ็ด เจ็ดเดือนกว่าๆเจ็ดเดือนได้ประมาณเจ็ดเดือนครับ เบิ่งจากหยังเบิ่งจากนี่มานี่ ถ้าเขามันขึ้นเหนือเจ็ดเดือนชั่วเลยปกติง่วงง่วงมันสิบ่ขึ้นเขา เจ็ดเดือนสามสิบสี่ สามสิบสี่เอาไหมเฮ้ย บักห่านี่ต่อง่วงดีๆเด้อหมอนี่
ต่อได้ค่ะต่อได้
เวียดคนนี้มันต่อง่วงดีๆเด้อหมอนี่เห็นมันทุกสนามนี่บักนี่ นี่บักนี่ นี่มันต่อง่วงดีๆบักนี่
แม่น
แต่มันซื้อดีนะไหน มันซื้อมันซื้อมันก็ให้ราคาอยู่เด้ สามสิบสี่มาเบอร์มาใส่ผมเลย ศูนย์ค่าพม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์
เก้าสองสามห้า
เก้าสองสามห้าลูกตัวนี้เอาไปเลี้ยงได้พี่น้อง ว่าที่แม่พันธุ์ได้เด้อตัวนี้สามสิบสี่เนี่ย ฉีดแมปเลยเห็นบ่ว่าความถือเลยเห็นบ่ เท่าไหร่เฮ้ย เอ้าโดดจง บอกว่าขามันซื้อเล่นบ่นะมันเอาไปเลี้ยงต่อได้ ช่วงนี้มันซื้องัวหน่อยลงเด้อ
แม่น
ช่วงนี้พี่น้องเออผมจะว่าฟังพี่น้องช่วงนี้เวียดนามซื้องัวหน่อยลงไหนเป็นหยังเพราะว่าค่าเงินบาทมันขึ้นค่าเงินบาทมันแข็งขึ้น
นัดก่อนมันก็ซื้อนำอยู่เด้บัดนี้งัวสาวน้อยหมื่นกว่าบาท
ครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันซื้อหน่อยลงมันเอาเงินมาซ้ำเก่าแต่มันซื้องัวได้หน่อยลงบ่แม่นงัวมันราคาบ่ดีเด้พี่น้องราคามันดี เงินเงินเฮามันแข็งขึ้นแต่ก่อนมันสามสิบสี่บาทเดี๋ยวนี้มันสามสิบเอ็ดบาทสิบตังค์นะครับผมเช็คแล้วมื้อเช้าเนี่ยผมออกก่อนมาเนี่ยผมคันบ่มีข้อมูลผมสิบ่เว้าเด้มันเข้าผมน่ะ นี่มันซื้อตัวนี้เดี๋ยวไปถามมันซื้อเท่าไหร่วะ มันซื้อเท่าไหร่ โอ้อุ้ยอุ้ยแม่งเอ้ยระวังระวังนี่เนี่ย หมื่นสามเก่งแห้งเว้ย ระวังถือน้ำมึงนะอุ้ย ไปกันเว้ยเดี๋ยว หมื่น อุ้ยโอ้ยเกือบมึงเลยถือนาเลย สิบสามอยู่ดีพี่น้องหมื่นสาม กระโดด มันซื้องวดหน่อยๆลงพี่น้องครับ นี่ตัวนึงอยู่นี่เนี่ยป้าตัวเมื่อกี้แม่ถือหัวเนี่ย
มีสามมือถือสามเครื่องเนาะกล้อง
เออ เอาคือหายไปส่วนเลย
ครับเฮ็ดเวียกหลาย
รับเหมาอีกคือเรา
งานหลายก็เลยบ่ค่อยได้มา
ทีมงานทางหลังมาบ่เขามาแต่บ้านแล้ว
มาอยู่มาแต่เมื่อวานนี่
เขามาแต่บ้านไปหมดแล้วเฮาเฮา มันหมดขายหมดจะขึ้นเหรอทีมงานห้อยโมดเพิ่นน่ะไปหาขายหอมตัวนี้ดอกหอม เก็บดอกหอมขายอยู่
นี่ก็พู้นล่ะเฮ็ดงานอยู่นำหอมพู้นล่ะเดี๋ยวนี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยววันอาทิตย์นี่สิแวะไปหาเพิ่นอยู่เพราะว่าแวะวันอาทิตย์นี่เท่านั้นวะ เพิ่นเก็บหอมอยู่เพิ่นให้ หอมโลกับสามสิบบาทเลย
ดอก
ดอกดอกหอมมันตัวนี้
แม่นอยู่ดอกกำลังขึ้นอยู่เพราะว่ามันเริ่มเบิดแล้ว
กำลังขึ้นตัวนี้ ฮะ
ดอกหอมมันเริ่มเบิดแล้วมันก็แพงแหน่อยู่
เออ งัวตัวเมื่อกี้สิบสิบสี่เขาทายสองสองสองช่องตัว เขาแยกช่องกันเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาขันเอาขันเอาเครื่องนี้ลง ไปเบิ่งช่องโชคดีครับช่องพานุมาเด้อพี่น้องสองช่องแยกกันหน่อย เดี๋ยวจะมีปัญหาเวลาลงลงคลิปคลิปเดียวกันไปลงตัวนี้สิบสี่ที่สิบสามขายไปแล้วตัวนี้ ทีมงานเนี่ยรับเหมา
มันหาวันหา
ไปย่างมาก่อน โอ้ไปแล้วเว้ยตัวนี้ ไล่ไปได้ไรไอ้ตัวนี้สองตัวนี่ ขายแล้ว ฮะ ตัวแม่ลายไปได้ไอ้บางที ฮะ
สองหมื่นกว่า
ตัวละหมื่นกว่า
แมนไป
หมื่น ถึงตัวละหมื่นสองป่ะ ถึงตัวละหมื่นสองป่ะ
ตัวละหมื่นพัน
บ่ถึง หมื่นพันเด้อตัวนี้เปิดขายไปหรอ
เยื้องเยื้องที่ไหน
ไอ้นี่นี่รถเขาจะน้อมึงกระจกก็แตกแล้ว ตัวละหมื่นพันแม่สาว เนี่ยพอเล่แล้วเว้ย เล่ตัวผู้ว่านเล่ขายดีดีพี่น้องครับ เล่หัวหยองนี่เลือดสูงเด้อตัวนี้ เล่เลือดสูงตัวนี้ เจ้าบาทแล้วเจ้าบาทครับแม่นี่ ตัวผู้เนาะ หมู่ว่านทำมาเนี่ยจะขายอะไรได้นี่ เขาซื้องัวเล่เมื่อวาน มันสี่ หมู่ว่าน ถ้าเรามาแต่ว่านเราได้ขายแล้วพี่น้องตัวนี้หมื่นหกเล่ตัวผู้เล่เลือดสูงครับ สังเกตจากอย่างไงนะหัวมันหยองนี่เลือดสูงครับเลือดประมาณเจ็ดหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เล่เลือดสูงหมื่นหก ตัวผู้ตัวผู้ งัวอยู่บ้านใดครับงัวงัวเล่เนี่ย พ่นทรายเด้อมื้อนี้ ทีมงานพ่นทรายกันมาพี่น้องครับ เอา มีเบอร์บ่ครับผมโทรศัพท์ฝากเนี่ย
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าสองแปด
ศูนย์แปดเก้าสองแปด
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองแปด
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองแปด
เก้าสามสาม หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสามสามครับผมหนึ่งเก้าสามสามเด้อตัวนี้หมื่นหกครับ ถ้าเพิ่นเอามาว่านบ่เหลือนี่ มันซื้อว่านคนมีคนก็ซื้องัวเหลี่ยอยู่ตลาดนี้มันดีอย่างหนึ่งพี่น้องแจ้งนิดนึงเด้อ งัวเนื้องัวเนื้องัวงัวโค้งงัวขุนสิเข้าตอนแรกของพฤหัส ถ้าแม่นเต็มรถปั๊บเขาสิบ่อยู่ได้ในห้างเขาสิหนีมาเลย ตอนเช้ามันจะเป็นงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวแม่ลูกลูกแม่ลูกงัวงามว่าไงเขาสิเข้าตอนเช้ากันนะแยกกันครับ ตลาดนี้มันดีอย่างหนึ่งคือเขาสิบ่กักรถไว้เด้เพราะว่าตลาดมันหน่อยเตรียมปั๊บก็หนีเลยในห้างหนีออกหมดเลยครับ นี่เด้สีเม็ดบักตาลนี่นี่ หมื่นหกตัวนี้ครับผม อิหยังคือเอาง่วงสีมาขายมานี่
มื้อเนี่ย
โอ้ยมาว่าท่านเขาเมื่อวาน
เอ๊ะ มาสาเขาบ่ตัวนี้งามงาม
แต่ว่ามันมัน
แรงตัวนี้
คันมันแรงมันได้ขายอยู่
อ่า
ถึงตัวเท่าไรหลายจังซี่พอ
ตัวนี้ห้าสิบสามหมดนี่
ห้าสิบสามสองตัว เป็นสายเหนือไป
อืมว่าสว่าสวยมากหมดนี่มันให้เจ็ดพัน
คนไต่ก็ซื้ออยู่เด้คนไต่ก็ซื้ออยู่เด้งัวดำแบบนี้
เออมันให้เจ็ดพันหมดนี่
นั่นแหละมันไต่ซื้อไอ้เมื่อกี้บังบังบังมันเขาก็หาซื้ออยู่แต่ว่าแต่ว่าต้องได้ราคาตรงใดเพราะว่า
อืม
เขาเขาเต็มรถแล้วเขาสิย่างเขาสิย่าง
อ่า
ตัวนี้ห้าสิบสามเด้อให้เท่าไหร่เมื่อกี้
ฮะให้เจ็ดพัน
ให้เท่าไหร่
ให้สี่สิบเจ็ด
ให้สี่สิบเจ็ด จะเลยห้าสิบสามสายเหนือ <coughs> เสือเสือ เดี๋ยวนะไปเบิ่งงัวตัวนี้ก่อน
หลายเลย
เขาให้หาสี่สิบเจ็ดจะได้หาสิบสามตัวนี้ สายเหนือครับ
อามูก่อน
ถ้าบ่ได้ก็ไปสู่ยโสร้อยเอ็ดหมื่นนั่นได้อยู่ดอก
ก็เลยเห็นละ
คันบ่ได้ก็เอามาเอามาประกวดก่อนเดี๋ยวว่าอย่าอย่า
เอาเขากันมันมาซา
อย่าอย่าไปขายเกินกว่านี้เด้
เออเออเออ
เดี๋ยว ตั้งราคาอยู่ก่อนเดี๋ยวเพราะไปร้อยเอ็ดจังไดมันได้ขายอยู่แล้ว
แม่น
มาเบอร์มาใส่ไปเท่านี้
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
หกสี่ห้า
หกสี่ห้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
จากคนซ้ายให้คน
โพนทรายครับถ้าบ่ได้ก็เอาไปยโสเอ้ยร้อยเอ็ดหมื่น
เออไปเลย
ตลาดเชียงวางได้ขาย
ได้ขายอยู่
แต่ว่ามื้อนี้เอามาโชว์
วันนี้มันมามันมาซา
มันมาหลายอ่ะมันมาหลายเกินมาหลายสาบางทีละงัวหลายอยู่
มันได้ยามมื้อแลงเนาะ
โอ้ ครับครับ
มันสิว่ายามมื้อแลงมายามมื้อเช้านั่นตัวว่าซั่นเนาะ
อ่า ห้าสิบสามเด้อตัวนี้ครับ